ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับวันนี้ก็มาดูการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับภาคสอง ขณะนี้ผมอยู่ที่ศรีราชานะครับได้รับ ร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนผู้พบเห็นด่าน นะครับเนื่องจากว่ามันเหมือนกับ ผู้บังคับการที่อนุญาตให้ตั้งด่าน กวดขันวินัยจราจรหรือเป็นด่านอะไร
สวัสดีครับ
นะครับก็เดี๋ยวค่อยดูกันว่าการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เป็นอย่างไร อาจจะดึกหน่อยนะครับขณะนี้ก็น่าจะเป็นเวลาเท่าไหร่แล้ว สี่ทุ่มสี่สิบห้านาทีนะครับ ของสภ.ศรีราชา
อืม
อยู่หน้าหน้าสภ.
ครับหน้าสภนะ
เลยใช่ไหม อืม เดี๋ยวค่อยดูว่าเขาจะเรียกตรวจอะไรนะครับ
สวัสดีครับ
เนี่ยเดี๋ยวดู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 นะครับเพราะว่าบีบตรวจเหลือ
ตอนนี้อยู่ที่ศรีราชาครับ
อ่าช่องเดียว
ถนนสี่ช่องเหลือช่องเดียว
อืม
ของหมวก
ไปแกล้งโยกซ้ายโยกขวาสักหน่อย
หมวกทองหมวกทอง
อ๋อ นะ
อ่าเดี๋ยว
หมวกทองใช่ไหม
ครับหมวกทอง
เอาไปไปดูกันนะว่ายังไง อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเรียกตรวจอะไร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดินทางไปไหนครับเนี่ย
อ๋อเนี่ยจะเข้า
อ่า ไม่ไม่ไม่จำเป็นนะแต่ทำไมต้องรู้เลยว่าจะไปไหน
ชลบุรีครับ ครับผม
เอาสอบถามไปเฉยครับพี่
โอ้โอเค
เชิญเชิญ
เออ
เดินทางปลอดภัย
ต้องถามได้เลยว่าจะไปไหนมาไหน <laughs> จอดเลย เออ เอาไปสภ.เลย จอดในสภ.เลย เพราะว่าเป็นหมวกทองตั้งนะครับ
ตรงหน้าสถานีตำรวจนะ
จอดให้ผ่านก่อนนี่เลี้ยวเข้าตรงนี้เลย เออยังไงอ่ะเราก็สงสัยว่าเออมัน สกัดหรือเปล่าเป็นจุดสกัดหรือเปล่านะครับ ดูนะครับนักรบด่านเถื่อนมาเต็ม นะครับวันนี้ อ่ามาดูพื้นที่ของเขานะครับว่าเขาตั้งกันยังไง นะครับ สวัสดีครับพี่ อันนี้อันนี้เอ่อตั้งด่านเพื่อสกัดเหตุอะไรครับเนี่ย
ต้องป้องกัน นะสอบถามสารสารวัตร
ฮะสารวัตรตั้งป้องกันอะไรฮะเป็นเป็นสกัดเรื่องอะไร
ครับ เอาป้องกันอาชญากรรมครับช่วงนี้
มันป้องกันได้เลยเหรอตั้งด่านอย่างเงี้ยมันป้องกันได้เลยเหรอ
ยังไงนะครับ
ตั้งด่านคือคือเอ่ออย่างสารวัตรสายปอใช่ไหมฮะสายปราบปรามแล้วทีนี้
ครับ
เออแล้วท่านไม่มีกล้องเหรอครับ
ผมผมยืนดูเนี่ยผมยืนดูนี่กล้องใหญ่ก็มีเขา
กล้องท่านอยู่ไหนครับ แล้วว่าเขาบอกกล้องต้องติดทุกทุกนายไหมอ่ะพี่
คำสั่งยังไม่ถึงครบ
ฮะ
ยังเขาเขากำหนดให้ให้วันไหน
เอ้า
เอา
ท่านไม่รู้อ่ะฮะ
รู้รู้
<laughs> อ๋อ
ท่านรู้แล้วกล้องนั้นเป็นไรผมขอถาม
ไม่ใช่ไอ้ที่จริงที่จริงสายปอเนี่ยนะเอ่อที่จะหยุดรถ
นี่นะฮะกล้องไม่มี กล้องไม่มี
เนื่องจากว่าสารวัตรไม่ใช่เจ้าพนักงานจราจรอย่างเงี้ยแล้วแล้วหยุดรถชาวบ้านอย่างเงี้ยมันมัน มันใช่ไหมท่านท่านมีอำนาจอย่างนี้ใช่ไหม
ท่านปฏิบัติ
คือต้องถามหัวหน้าผู้ควบคุม
เขาบอกว่า
นะครับผมไม่ถามน้องๆเขา เพราะว่าการหยุดรถเนี่ยมันเป็นอำนาจของเจ้าพนักงานจราจรเนื่องจากว่าสารวัตรอยู่สายปราบปราม ถ้าจับตามหมาย
ท่านต้องดู
สกัดเมื่อมีเหตุอย่างเงี้ยพวกผมจะไม่สงสัย
ครับ
แต่เมื่อมันไม่มีเหตุแล้วท่านมาตั้งแล้วท่านออกใบสั่งได้ไหมอ่ะ
อ๋อนี่ไม่ได้มีการออกใบสั่งเลยนะครับ
เอาแล้วทีนี้ท่านมาสกัดอย่างนี้สกัดเพื่อป้องกัน มันป้องกันอะไรได้อ่ะ
อ่าเป็นการป้องกันเหตุครับที่จะเกิดขึ้นป้องกันการป้องกันคือเราไม่ทราบได้ว่าเหตุจะมีเมื่อไหร่ยังไงนะครับต้องอธิบายเข้าใจอย่างนี้
เออก็คือก็ก็ทำไมทำไมสารวัตรไม่เหมือนกับว่าถ้าเหตุมันเกิดความพร้อมของตำรวจศรีราชาพร้อมที่จะออกเคลื่อนเป็นหน่วยเคลื่อนที่เดียวที่ที่เร็วอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ครับคือการป้องกันเหตุเนี่ยคือเราต้องการเพื่อที่จะไม่ให้เหตุเกิดครับ
อ๋อมันมันมัน ไม่มีเหตุที่ไหนมาเกิดหน้าด่าน แล้วท่านมาตั้งอย่างนี้แล้วชาวบ้านจะสัญจรไปมาอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ว่าเหตุที่จะเกิดหน้าด่านครับคือเราต้องการสกัดกั้นถ้ามันมีการจะมีคนพกพาอาวุธยาเสพติดหรือของผิดกฎหมายมาเนี่ย
เออเออ
เพื่อที่จะไม่ให้มันผ่านไปครับไม่ให้เข้าไปรบกวนการใช้ชีวิตปกติสุขของคนทั่วไปครับ
เอาแล้วอย่างนี้ถ้าถ้าสมมุติว่าอำนาจของอ่าตำรวจสายปอนะฮะ แล้วทีนี้ถ้าการจะค้นคนในที่สาธารณะหรือที่ละโหฐานอย่างเงี้ยตรงนี้ก็ถือว่าเป็นที่สาธารณะเป็นถนนสาธารณะ เออท่านต้องสืบสอบก่อนไม่ใช่ว่าเรียกคันหนึ่งแล้วติดไปยาวเป็นเพื่ออย่างเงี้ย แล้วมันเดือดร้อนชาวบ้านไหมเอาอย่างนี้ ในในยุคที่บ้านเมืองเป็นอย่างนี้ แล้วท่านท่านจะคือคือเอาง่ายนะถ้าสารวัตรจะหาผลงาน สืบแล้วค่อยจับ
ผม ผมไม่ได้ต้องการผลงานแต่อย่างใดครับผมแค่ต้องการ อ่าสร้างป้องสร้างการป้องกันและ สกัดกั้นการที่จะมีเหตุเกิดขึ้นนะครับจากการที่คนมีอาวุธหรือมีสิ่งที่ผิดกฎหมายอยู่ในรถยนต์ครับด้วยความปรารถนาดีปรารถนาดีของตำรวจเนี่ย ไม่ได้อยากให้เกิดความสูญเสียหรือเกิดเหตุอย่างเช่นที่เป็นข่าวอยู่ทุกวันนี้ถ้าเราสามารถทำอะไรได้ที่จะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุ
เออ
ผมก็จะทำครับไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม
เอาไอไอเรื่องเหนื่อยนะมันต้องเหนื่อยอยู่แล้วเพราะท่านเลือกที่อาจจะเป็นตำรวจใช่ไหม
ครับ
เออจับจับคนที่มันมีหมายจับคนร้ายมีที่หมายจับออกเนี่ยหมายจับที่ไม่ได้ไม่ได้จับคนร้ายเนี่ย ยังค้างอยู่เยอะแยะเลย
อ่าระวังนะครับ
ทำไมไม่ไปไปสืบจับอย่างนั้นนะฮะที่ที่ท่านมาตั้งอย่างนี้ผมถือว่าอย่างนี้เป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่ละเมิดประชาชนที่เขาไม่ได้ คือแทนที่ทางจราจรเนี่ยประชาชนจะได้ใช้โดยสะดวก
ครับ
เออแต่การหยุดรถเนี่ยผมว่าการหยุดรถ เมื่อเจอผู้กระทำความผิดแต่นี่ท่านไม่เจอท่านก็หาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วชาวบ้านก็เดือดร้อน
อย่างที่ผมได้แจ้งไปนะครับมันเป็นการป้องกันจริงๆครับเพราะว่าเราไม่ทราบได้เลยถ้าเรารู้ว่าคันไหนผิดเราคงไปดักจับตั้งแต่ตามจุดอื่นๆแล้วครับอันนี้คือเราเป็นการป้องกันเหตุครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเป็นการป้องกันเหตุจริงๆเพราะเราไม่ทราบได้เลยว่าคันไหนที่จะมีการกระทำความผิดมาเราไม่รู้ได้ว่าคันไหนมาจากที่ไหนยังไงแต่ละคนไปเอาอะไรมาอะไรยังไงภายในรถเราไม่ทราบได้เราเลยต้องมีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดนี้ขึ้นมาเพื่อป้องกันเหตุนี้ครับ
เออ เออแล้ว <laughs> มันตรวจมันต้องคืออย่างนี้ที่ผมถามท่านว่าท่านเป็นสายปอและท่านมาละเมิดประชาชนที่เขาจะต้องสัญจร
อ่านะ
นะครับท่านไม่มีท่านไม่ได้มีสืบเสาะมาก่อน
ไม่ได้นะ
เอาแน่ๆว่าเห็นผู้กระทำความผิดหรือมีสายรายงานมาท่านสกัด
อะไร
ไอ้อย่างนั้นไม่ไม่เป็นไรนะครับ เออยังไงพี่
แล้วพี่ทำไมพี่เป็นทนายมันเป็นญาตรีหรือว่ายังไงพี่
อันนี้
อ่าเดี๋ยวนะเอาเอาเอาเขาออกไปนะครับเอาเขาออกไปนะครับ
เดี๋ยวสองศูนย์เชิญอ่าที่
นะ
อ่าเอาเอาเอาพี่ก่อน
ถ้าถ้าเมาถ้าเมาอย่าอย่าอย่าทำตัววุ่นวายนะ
แล้วแม่งไม่เรื่องกับบ้านกูแม่งรู้นะจ๋าป๋าจ่า
แต่พี่เชิญไปสงบสติอารมณ์ก่อนนะ
เออ
ไปทิ้งให้สัตว์
ครับพี่ครับ
เออเอาเอาออกไปนะครับเอาออกไปนะครับเออ เอาเอาดูแลพื้นที่นะครับ
ไอ้จำใหญ่นะ
อ่าน้องเอา
นะ
เอาพี่เขาไปไว้ที่ปลอดภัยนะครับ
เออถ้าเมาถ้าเมาอย่ามาเพ่นพ่านนะครับ เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพวกผมแค่อยากมาดูการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจแค่นั้นเอง
ด้วยความยินดีครับด้วยความบริสุทธิ์ใจก็เช่นกันครับ
นะครับ เพราะนั้นเอออย่างเงี้ยถ้าท่านค้นค้นเขาอย่างเงี้ยเหมือนกับว่า เมื่อไม่เจอความผิด ท่านค้นค้นไปเรื่อยๆอย่างนี้แล้วเราคิดว่าประชาชนมีความเห็นยังไงกับภาพพจน์ของตำรวจบ้างณปัจจุบันนี้
อันนี้ก็คงต้องให้ อ่าผลของอาชญากรรมในปัจจุบันที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของผมเนี่ยเป็นตัวตอบคำถามแทนละกันครับว่าไอ้การที่ผมได้ลงมาทำการตั้งด่านตรวจค้น ครับป้องกันสกัดกั้นเหตุเนี่ย
อืม
อ่ามันมีอาชญากรรมลดลดลงไหมหรือว่ายังไงมันอาจจะไม่เห็นผลในวันนี้ทันทีหรอกครับแต่มันจะเป็นการสร้างให้รู้ว่าในพื้นที่ของผมเนี่ยมีการป้องกันเหตุแล้วมีการสกัดกั้นไม่ให้มีการพกพาอาวุธหรือพกพาสิ่งที่ผิดกฎหมายมาเข้ามาในพื้นที่ของผมครับ
อืม <laughs> เอาว่าเอาว่ายังไงนะสารวัตร น่าจะจบโรงเรียนเลยร้อยมาตอบได้ดีครับแต่แต่พวกผมในภาคประชาชนผมมองว่ายังไงท่านก็อ่าเหมือนกับละเมิดประชาชนเพราะว่า
อ๋อถ้าถ้าเป็นตรงนั้นก็ ถ้าถ้าเป็นในลักษณะที่รบกวนอย่างนั้นจริงก็ขออภัยด้วยกันแต่ด้วยความปรารถนาดีของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว
อืม
ผมต้องการแค่ว่าให้ประชาชนอยู่ด้วยความสงบสุขไม่เกิดเหตุในพื้นที่ของ
อืม
สภ.ศรีราชานี้ที่ผมดูแลอยู่
อ่านั่นแหละมันมันหลายๆเรื่องนะฮะที่อ่าเอาว่าที่ท่านตั้งมันไม่ตรงกับเจตนารมณ์ที่กฎหมายไอ้นี่ไว้หรอกนะฮะ เออเพียงแต่ว่าพวกท่านมามาตั้งอย่างนี้แล้วเป้าหมายที่ชัดเจนท่านก็ไม่ได้สืบสอบมาก่อนท่านค้นของท่านไปเรื่อยๆ เออทีนี้ประชาชนเขาก็มอง
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตรับสายสักครู่นะครับ
ฮะ เออ นะเพราะว่าชาวบ้านชาวบ้านโทรหาพวกผมนะครับวันนี้น้องแจ็คใช่ล้อและทุกคนลงมาอยากจะถามผู้บังคับการ นะครับภาคสองนะครับว่าที่ท่านอนุญาตออกเอ่ออนุญาตให้เจ้าหน้าที่สายปอนะครับมาตั้งด่าน นะครับไม่ได้สกัดอะไรเลยนะฮะไม่มีเหตุอะไรเลยแล้วแล้วท่านมาตั้งด่าน ชาวบ้านโทรหาก็เลยต้องลงมาดูครับว่า เพราะว่ามันมีข้อครหาหลายหลายเรื่องมากนะครับอ่าจริงๆอ่าเรื่องตั้งด่านเมาก็แล้วแต่นะครับอ่าสุดท้ายกลายเป็น ไปเรียกรับผลประโยชน์กันอันนี้สภ.อื่นนะครับสภ.ศรีราชาก็ยังไม่มี อ่ายังไม่มีการรายงานมาในลักษณะนี้โอเคอันนี้อาจจะลิงก์กับผู้บังคับบัญชานะครับก็มีกล้องวงจรปิด นะฮะถูกต้องตามระเบียบหรือคำสั่งผู้บังคับบัญชานะครับ เออแต่ไม่มีเหตุแต่ท่านบอกว่าตั้งเพื่อป้องกันเหตุ นะพวกผมภาคประชาชนไม่เข้าใจครับ เออเมื่อเหตุมันไม่เกิดแต่ท่านมาตั้งเพื่อป้องกันเหตุ และเรียกค้นพี่น้องประชาชน ในทางสาธารณะ ซึ่งอำนาจการหยุดรถเมื่อท่านไม่ใช่เจ้าพนักงานจราจรผมมองว่ายังไงท่านก็ ไม่มีอำนาจหยุดเพราะว่าหนึ่งยังไม่พบผู้กระทำความผิด ท่านก็จะเรียกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะฮะ ประชาชนเขาเดือดร้อน ดึกเดินเที่ยงคืนเขาจะรีบกลับบ้านไปพักผ่อน นะครับ เออคือคือถ้าตั้งด่านมันก็ต้อง พบผู้กระทำความผิดนะฮะ
มีที่เมาอยู่ในโรงพักคนหนึ่ง
อืม เอ่อต้องสืบสอบก่อนครับ พบการกระทำความผิดแล้วท่านก็หยุดเขานะครับ แต่นี่ไม่ไม่พบแต่ท่าน คือสารวัตรนะฮะน้องเขาก็โอเคนะเขาตอบได้ดี นะครับตอบได้ดี ตั้งเพื่อที่จะไม่ให้ใครขนอาวุธหรือพกปืน นะสิ่งผิดกฎหมายมีไว้เพื่อกระทำความผิด นะฮะ ไอ้อย่างเงี้ยท่านท่านตั้งแล้วก็เรียก เรียกคนทุกคันอย่างเงี้ยนะครับในช่วงเวลาค่ำคืนอย่างนี้ผมมองว่ายังไงก็เป็นการ เอ่อคือคือผมมองว่าไม่ใช่อำนาจนะฮะไม่ใช่อำนาจเพราะว่าท่านเป็นสายปราบปรามนะครับ การตั้งด่านนี้ ตามกฎหมายที่เขาแบ่งส่วนราชการเอาไว้นะครับเป็นกฎกระทรวง เขาให้เฉพาะนะฮะเจ้าพนักงานจราจรเท่านั้นที่จะต้องมีอำนาจ ในการตั้งด่านนะครับหรือหยุดรถ นะครับแต่ทีนี้ เมื่อประชาชนร้องมาว่า นะครับว่าท่านเป็นสายปอหรือสายปราบปรามนะครับ อ่ากลับกลายเป็นท่านมาหยุดรถทั้งทั้งที่ยังไม่เจอฐานความผิดนะครับ นี่เป็นการอนุญาต นะครับก็คงมีการขออนุญาตในการตั้งด่าน อ่าหรือตั้งจุดตรวจของ เอ่อของผู้บังคับการภาคสองอะนะ เออของภาคสอง ทีนี้สาเหตุที่เราต้องลงมาดูด่านนะฮะน้องต๋อม
ครับ
เออก็มีข้อมูลที่ประชาชนนะครับร้องเรียนมา
แจ้งในเพจ
เออแจ้งมาในเพจว่าตั้งด่านเมาและเสร็จแล้วมีการเรียกรับผลประโยชน์กัน มูลค่า สามพัน บาทนะครับสนสภไหนเราไม่ต้องพูดถึง
อืม
นะครับแต่มันมีจริงๆ
ใช่
เพราะชาวบ้านเองก็ขี้เกียจรำคาญ
ครับ
เออเมื่อเมื่อเรียกมาก็แค่ สามพัน ที่ตัวเองจะไม่ได้ไปศาลก็เลยจ่าย
ครับ
เอออันนี้เป็นการที่อนุญาต หรือผู้บังคับการอนุญาตให้ตั้งด่านและเสร็จแล้วคุมไม่ได้
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นภาคสองเองเราก็จำเป็นที่จะต้องลงมาพื้นที่ นะเมื่อมันมีเหตุอย่างนี้ก็เนื่องจากว่าหลายๆสภ.ของภาคสอง อ้าวไม่ว่าจะเป็นชลบุรีหรือระยองนะฮะที่ที่เรามานี่ก็ ส่งมาในเพจในเพจในกลุ่มของเรานี่ก็เยอะแยะนะฮะว่าจ่าย สามพัน บ้าง เออนี่แหละคือสิ่งที่ การอนุญาตให้ตั้งด่านหรือตั้งจุดตรวจปรากฏว่าคุมไม่ได้ใช่ไหม
ครับผมใช่เรียก
อืมโอเคก็
เรียกรับสินบนจากประชาชนอะไรบ้าง เยอะ
เอออันนี้แหละก็เดี๋ยวก็ว่ากันนะเดี๋ยวค่อยว่ากัน อืม อันนี้เป็นการตั้งนะ ของตำรวจสายปราบปรามนะฮะ เออสายปราบปราม นะอันนี้ก็เป็นกล้องนะฮะเป็นกล้องเป็นกล้องวงจรปิด นะครับเมื่อกี้นี้เป็น
อันนี้น่าจะจับความเร็วด้วยป่ะ
<laughs> เออก็ ไม่รู้เป็นกล้องอันนี้เป็นกล้องของเทศบาลมั้งนะ เออเป็นกล้องเทศบาลรหัสกล้อง เออเราไม่ได้กล่าวหาว่าตำรวจที่นี่เรียกรับสินบนนะฮะแต่ของภาคสองนี่มีโรงพักบางโรงพักนะครับตั้งด่านเมาแล้วเรียกรับผลประโยชน์สามพัน นะ เออ เป็นการเรียกรับผลประโยชน์ที่อันไม่ควรได้นะ ทำงานไปทำงานไป เออ
ถ่ายท่านไง
ฮะ
ผมก็ถ่ายท่านเหมือนกัน
อะไรนะ
ถ่ายท่านเหมือนกันผมก็ถ่ายท่านเหมือนกันเห็นไหมเนี่ย
เออก็ถ่ายแหละก็ทำงานไปดิหันหน้าไปทางโน้นดิ
ก็ทำอยู่นี่ไง หันมานี่หันไปนู่นจะเห็นได้ไง
เออทำไมทำไมต้องทำไมต้องมาถ่ายผมอ่ะ
นี่แหละ
เออผม
ตำรวจถ่ายได้ไหม
ผมเป็นประชาชน
ไอ้นี่มันติดมาแล้วตั้งนานแล้ว
เออก็นั่นแหละหัน
จะเปลี่ยนไปทางไหนมันก็เหมือนกัน
หันไปดูที่คุณจะสกัดรถอะไร เออ ไม่ต้องหันมาดู
มันมีน้องเขาดูอยู่เดี๋ยวเขาก็เรียกมาเอง
ฮะ ทำไมเป็นลูกพี่เขาเหรอ
มีน้องเขาดูอยู่ไงนี่ไง
ฮะ
ตรวจอยู่
ไอเดี๋ยวพี่ยศอะไรเนี่ย ยศไอ้ดาบ
ใช่
เออไออยู่โรงพักนี้ไม่
ก็ผมติดกล้องเฉยๆผมก็เออมันก็ถ่ายอยู่แล้วกล้องเนี่ยตั้งแต่
เออมันถ่ายอยู่แล้ว
เออตั้งแต่เปิดไอ้นี่มา
เออ
ถ่ายอยู่แล้ว
อย่างนี้อย่างนี้พี่ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เมื่อหันกล้องมาหาผม ทีนี้เอาต่างคนต่างถ่าย ผมจะถามที่ว่าในดาบครับ วิทยุทำไมไม่เบิกของที่เอ่อ
ผมมีบัตรมีบัตรมีบัตรเขาทำให้ตั้งแต่นู้นแล้ว
มีใบอนุญาตใช่ไหมเออ
ใช่ใช่เขาทำตั้งแต่ตอนนู้นไง
ก็นี่แหละก็ทำ
ตอนที่ท่านไปประท้วงอ่ะเขาทำให้หมดแล้ว
ก็นี่ไม่ได้ประท้วงเนี่ยเออ
เออเขาทำให้หมดแล้ว
ทำให้หมดแล้ว
เออ
เออทีนี้ใบใบอนุญาตนี่มันตรงกับเลขเครื่องไหมหรือว่ายังไง พอผมพอแสดงว่าพอผมแจ้งความแล้วมีการมาสอบอบรมเรื่องใบอนุญาตกันใช่ไหม
มีอะไรกันนะครับเนี่ย
ไม่ใช่ผมถามผมถามไม่ได้มีอะไร
ไม่มีอะไรเขาถามเฉย ถามเรื่องใบอนุญาตวิทยุ
เออถามใบอนุญาตเรื่องใบอนุญาตเรื่องวิทยุ
เขาเขาให้ทำตั้งแต่ตอนนู้นแล้ว
อ๋อใบวิทยุมันมีระเบียบอยู่ครับว่าสามารถใช้ได้ครับเดี๋ยวผมเอาระเบียบให้ดูไหมครับ
ก็
เออเออก็
เดี๋ยวผมเอาเอกสารมาให้ดู
ไม่
เออ
ตอนตอนนั้นเขาให้ทำเขาทำหมดทุกคนครับ
เออก็ทำหมดทุกคน
ใช่ครับแล้วก็แล้วก็มีเอกสารที่บอกว่าเจ้าที่ปฏิบัติหน้าที่ใช้ได้ครับ
เขาเขาทำให้หมดทุกคนแล้ว
อ่าอ่าอ่าก็ก็ไม่เป็นไรครับ เออถ้ามันมีระเบียบก็
แค่นั้นแหละไม่มีอะไร
<coughs> ถ้ามันใช้ได้ก็ใช้ได้เราไม่ได้ว่าอะไร
ครับใช่ครับ
นะฮะ
ครับครับ
เออ ก็แค่สอบถามดูสงสัยอะไรมันก็ต้องถามอะครับ เพราะว่าวิทยุไอ้เครื่อง เครื่องนี่รู้สึกว่ามันไม่ใช่รุ่นเขาเรียกตอนนี้เขาให้ใช้หัวเว่ย
ให้ถ่ายรูปไว้ป่ะให้ถ่ายรูปไว้ไหม
อะ เออไม่ต้องมันอยู่ในไลน์เออมันอยู่ในไลน์ เออก็มีมีข้อยกเว้นถ้าใช้ในราชการนะเราก็เห็นอยู่ เออแต่แต่เครื่องมัน มันต้องเลขใบอนุญาตกับตัวเครื่องมันจริงๆแล้วถ้าเป็นภาคประชาชนเนี่ยพกอย่างนี้ก็ติดคุกอ่ะ <laughs> เพราะโทษมัน หนักพอๆกันกับนะพี่นะ เออโทษมันหนักพอๆกันกับพกอาวุธปืนน่ะ นะครับ
แต่เขาทำได้
แต่เขาทำได้เนื้ออะไรที่มันผิดกฎหมายเขาก็ เออไป เออเหมือนกับทางกสทช.ก็อนุญาตกันแบบ นะครับแต่ประชาชนทำไม่ได้นะฮะ เออ เราเราแค่สงสัยว่าชาวบ้านเขาโทรหานะครับว่าเราอยากเห็นการปฏิบัติหน้าที่ของ เอ่อตำรวจภาคสองนะครับ เออคือต้องเน้นว่า ประกาศกฎกระทรวงที่นายกประกาศแบ่งส่วนราชการเอาไว้ว่าใครบ้างที่มีอำนาจในการตั้งด่านนะครับ เออก็รู้สึกว่าจะเป็นของเจ้าพนักงานจราจรนะฮะ แต่ถ้าสายปอมาตั้งก็คือต้องได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชานะครับหรือหัวหน้าส่วนราชการ ให้มาตั้ง แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องบันทึก ในเอกสารหรือ บันทึกลงในประจำวันนะครับว่าวันนี้ใช้กำลังกี่นาย นะครับเราแค่สงสัยครับเออพอพอชาวบ้านสงสัย เออพอตำรวจสงสัยชาวบ้านเราก็สงสัยตำรวจอ่ะนะครับ เออเพราะอำนาจการหยุดรถเนี่ยไม่ใช่ของสายปอครับนะฮะ เออ พอสายปราบปรามเนี่ยไปหยุดรถเนี่ยซึ่งท่านไม่ใช่เจ้าพนักงานจราจรเนี่ยผมว่าประกาศกฎกระทรวงนายกรัฐมนตรีนะฮะ เออประกาศเอาไว้เนี่ยสั่งการเอาไว้คือท่านไม่มีอำนาจหยุดรถนะครับ ถ้าเขายังไม่ได้กระทำความผิดนะครับ จับตามหมายครับจับตามหมาย เออ จับตามหมาย เออแต่ถ้าไม่ไม่มีผู้กระทำความผิดหรือไม่ได้รับแจ้งมาว่ามีจะมีผู้กระทำความผิดผ่านเส้นทางอย่างนี้ท่านมาหยุดรถอย่างนี้ผมมองว่า <laughs> นะ ผมมองว่าท่านเป็นละเมิดละเมิดประชาชนนะครับ นะ เพราะว่าถ้าจะหยุดรถมันต้องเป็นเจ้าพนักงานจราจร แล้วต้องพบการกระทำความผิดแล้ว จริงไหมน้องแก๊ก
ผมนอนนาครับผมเพิ่งมา
เอาตายเลยหมอหมอว่าไงเห็นด่านหมวกทองแล้วจริงๆการตั้งด่านเนี่ยเขาให้อำนาจเจ้าพนักงานจราจรนะ
ถูกครับ
และทีนี้ตำรวจสายปอเนี่ยจริงๆตามกฎกระทรวงนะที่เขาแบ่งส่วนราชการไว้ สายปอไม่มีไม่มีอำนาจตั้งด่าน
เอาง่ายๆครับคุณลุง ถ้าสถิติว่าตรงนี้มีเหตุ ถูกชิงวิ่งราวกันก็ไม่เอาแล้ว ไม่มีความปลอดภัยแล้วผาสุกแล้วศรีราชา
อืม ใช่ไหม
เพราะเพราะ
มันอยู่หน้าโรงพัก
เพราะหนึ่งอ่ะการการที่จะขออนุญาตตั้งจุดตรวจได้เนี่ย
เออ อ่า
มันจะต้องมีเหตุอันสมควร
ถูก
ไม่ใช่ว่าคิดอยากตั้งตรงไหนก็ตั้ง
อ่า
ต้องเอาเหตุผลอิงเป็นหลักว่าสถิติหน้าสอนอหน้าสภเนี่ย
อืม
มันมีการก่อเหตุเกิดขึ้นบ่อยไม่เว้นแต่ละวันถึงไปขออนุญาตผู้บังคับการผู้บังคับการก็อนุญาตอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
เอออันนี้อันนี้คือหลักหลักความเป็นจริง
อ่า
แต่ ในมุมมองของประชาชนถ้าเกิดหน้าสภแล้วมีการเกิดเหตุขนาดเนี้ย
อ่า
และถามว่าที่อื่นที่มันไกลจากสภมันจะปลอดภัยไหม
อ่าเพราะว่าพื้นที่พื้นที่รับผิดชอบของอ่าตำรวจศรีราชานี่มันไม่ใช่แค่หน้าสภ
ใช่
ใช่ครับ
อ่าแต่ที่เน้นมาตั้งตรงถนนสายหลักเนี่ยบอกว่าเพื่อป้องกันเหตุเนี่ยมันไม่ฟังแล้วมันรู้สึกทำไมแม่งไง
อืม
เขาเรียกไม่สมเหตุสมผล
ไม่รู้
มันมันมัน
เห็นไหม
มันไม่เข้าอ่ะ
ย้อนแย้งอ่ะย้อนแย้งอ่ะ
เออมันมันไม่เข้าองค์ประกอบ
มันย้อนแย้งกันเองนะมาเหมา
แต่แต่แต่อย่าลืมนะว่า
เออ
ทุกคำถามที่ประชาชนถาม
เออ
เราจะได้คำตอบถึงแม้ว่าคำตอบมันจะจริงไม่จริงก็ช่างแต่เราจะได้คำตอบ
อ่า
เพราะฉะนั้นคนฟังต้องพยายามฟังแล้ว คิดวิเคราะห์คอวย
อืม
ว่า คิดวิเคราะห์แยกแยะ คำตอบที่ได้มา
เออ เออ
อย่าอย่าเชื่อทุกคำตอบนะ
เออ
ถึงแม้ว่าเราจะถามตรงประเด็นแต่การเขาที่เขาตอบเรามาเนี่ยบางครั้ง อาจจะ
เออ
อาจจะมีส่วนถูกอยู่บ้าง
เออ
แต่ถ้าเรามองในหลักความเป็นจริงอ่ะ บางทีมันไม่เคยตรงคำถามเลยซ้ำไป
ใช่ ตอบพยายามกลบเกลื่อน
แต่ ถูกต้อง
อืม
แต่ก็
จริงไหมหมอ
ผมว่า
เออ
จะพูดยังไงก็ เอาตัวรอดเป็นยอดดีแต่ละคน
เออ
ก็ คอแล้วก็จุดวอจุด
เออ เออ
ยอจุด ยาคอวยอ
นี่
อ๋อ ไม่ใช่มันลืมใส่จุด
เอาผม อันนี้ผมพูดอักษรย่อผมไม่ได้พูดคำรวมถ้าคำรวมมันต้องคำเดียว
เออ ลืมใส่จุด
อักษรย่อ
เออ
ลองถาม
แล้วแล้วตะกี้นี่ตะกี้นี่ถามถามเขาว่าไอ้เรื่องวิทยุสื่อสารเพราะว่าตอนนี้ เอ่อที่เขากำหนดให้ใช้มันต้องเป็นรุ่นหัวบุยต้องเป็นยี่ห้อหัวบุยมีอ่าจอครึ่งกับ จอเต็มจอครึ่งรู้สึกว่าจะเจ็ดหมื่นกว่า
เอาป๋าป๋าดูราคาดิ
อืม
ไม่ไม่อันอันนี้จริงอันนี้จริงเขาเขาทำเขาทำว่าแล้ว มีคนนะครับมีประชาชนแนะนำเลย
เออ
ถ้าจะซื้อรุ่นพวกนี้ซื้อ iPhone สิบสี่ สิบห้าแจกไปเลย
อ่า
ได้
เออมันมีคุณสมบัติดีกว่าเยอะ
ดีกว่า
ใช้ได้กว่าใช้ได้ดีกว่าวออีก
ใช่ครับ
เออ
บันทึกภาพอะไรก็ได้มีอะไรในตัวหมดมีแอปมีการทำงานที่ล้ำล้ำกว่าตัวที่จะซื้อเจ็ดหมื่นนี่นะ
อ่า
เออ
อ่า
อ่าทำไมไปซื้อทำไมเจ็ดหมื่นไปซื้อเครื่องละสี่หมื่นห้าหมื่นแจกไปเลย
คืออันนี้ก็ทำให้ประชาชนสงสัยว่าอาจจะมี
เอาผมบอก ดูดู ดูดูแค่ว่า จี ที สองร้อยเครื่องละเท่าไหร่
ไม่รู้ป่าไม่เคยใช้
อ่ะ จี ที สองร้อยเครื่องเท่าไหร่มันทำอะไรได้
เออ
มันทำได้อยู่ตืดตืดแล้วการป้องกันการจราจร
อ่าวันนี้วันนี้นักรบด่านเถื่อนนะครับที่ชาวบ้านเขาร้องมามีมากหน้าไหนตาเอ่อ
สวัสดีครับ
เป็นไกลถิ่นนะครับ
น้องถามน้องถามพี่น้องถามปู่สงน้องถามวันนี้
อ่า อ่า ฮะ
ไม่มีเลยน้องถาม
น้องน้องขามไม่มีใช่ไหม
เงียบตอนนี้เงียบ
เออ เนี่ย เห็นไหมประชาชนเขาจะได้ใช้ทางอย่างสะดวกสบาย นะครับไม่มีเหตุแต่ท่านมาตั้ง และปิดช่องจราจรนะฮะ อ่าซึ่งอำนาจอำนาจเป็นของเจ้าพนักงานจราจรแต่แต่ทีนี้เนื่องจากว่าเป็นสายปอและท่านมา อ่าตั้งวางสิ่งของปิดกั้น นะฮะช่องจราจรจริงๆผิดกฎหมายนะครับพรบทางหลวงนะฮะมาตราสามแปดสามเก้า เออแต่ตำรวจตำรวจศรีราชาทำได้ครับ เออมีระดับสารวัตรด้วยมาคุม นะ <laughs> มาคุม เออก็แล้วแต่เขานะฮะ เออไม่เก็บก็ตั้งไว้ดิถ้าคิดว่ามีอำนาจตั้ง เห็นไหมอันนี้น้องเอก็มานะครับ เอ่อวินัยมาเลยกินนะฮะ เออ ระวังรถนะลูกระวังรถ เออ น้องแชมป์นะเป็นพระเอกวันนี้เป็นพระเอกช่วยตำรวจเก็บกลวย นะครับ เดี๋ยว เพราะว่าเคยสอบถามทางผู้กำกับคนเก่านะว่า เออ รถของกลางทำไมมันเหลือค้างอยู่ที่โรงพักเยอะแยะ นะครับจริงๆมันต้องติดต่อขอคืนให้ประชาชนมารับคืน จะเก็บไว้เป็น เขาเรียกว่าจะเก็บตัวรถไว้ให้มันเสื่อมค่ามัน เสียประโยชน์ครับ นะครับ ผมไม่รู้ว่ารถมันติดคดีอะไรนะครับแต่ทีนี้มันเยอะ นะมันเยอะ นี่ชาวบ้าน เออจริงๆมันต้องคืน นะฮะต้อง แจ้งให้ประชาชนมารับคืน เขาให้เก็บเป็นเอกสาร นะครับเขาไม่ได้เก็บเป็น เอ่อ นะรถ รถจักรยานยนต์เนี่ย ไฟเน้นตามยึดก็แย่พอแล้วตำรวจยึดอีกตั้งด่านแล้วก็ยึดรถประชาชาวบ้านไว้อีก เนี่ย คุมไม่อยู่นะคนเมาคุมไม่อยู่นะ <laughs> เออ คุมไม่อยู่คนเมานะตำรวจต้องคุมพื้นที่ให้อยู่นะ <laughs> นะ ไม่รู้คุมให้อยู่แล้วกันคนเมาอ่ะ
ไม่ไม่แต่แต่ผมเชื่อนะพี่ว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ปลอดภัยแล้วประชาชนสนใจ
เขาเป็นคนบ้าครับ
อืม
ถ้ามีเหตุอะไรก็วิ่งเข้าสภเลย
ใช
ไม่ไม่ไม่น่าจะมาตั้งจุดสกัดตรงนี้นะ
่ เออ
ครับจุดสกัดจุดตรวจตรงนี้ไม่ไม่น่าจะใช่ครับ
มันง่ายดีไงไม่ต้องขนย้ายไกล
โอ้โห
เข้าใจไหม
เออเอาความง่ายของตัวเองเป็นหลัก
เอาความง่ายของตัวเองเป็นหลัก
อ่ะแต่ผมว่าเราเราไปเป้าหมายที่สองที่เขาไปตั้งดีกว่าพี่ ป้าป้า
อ่าวันนี้นะครับมีผู้สื่อข่าวหน้าใหม่นะครับ
เพิ่งสอบผ่าน
เป็นของสืบสวนอาชญากรรมนะครับ จริงๆว่าจะให้ลงสสซะแล้วมันก็ไปสมัครเป็นผู้สื่อข่าวได้แล้ว
ไม่ยอมรับ อืมไม่ยอมรับเลย
เออ เอา
ให้ลงว่าตัวเองซะเลย
นะ
นี่ไง
เออ
นี่ก็ว่างนะ
ฮะ
นี่ก็ว่างนะลงได้
เออเอาเดี๋ยวลงปฏิริษีเลย
โอ้โห
ลงลงบัญชีรายชื่อเลย นะครับ นี่รถว่าบๆนี่มันต้องไปเปิดไว้ข้างหน้านะอันนี้เอามาจอดไว้ข้างหลัง
คือ ถ้าเปิดไปข้างหน้าเขาเห็นไกลไง
เออของสภให้สภศรีราชานะครับ เออปีหกหกแล้วปีหกแล้ว นะ อ่าอันนี้ก็คือ ชุด นักรบด่านเถื่อนทุกท่านนะฮะที่เขาอยากจะมาเห็นการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจภาคสองนะฮะ แทบจะทุกสภนะฮะสุดท้ายอนุญาตให้ให้ตั้งด่านแล้วก็คุมสถานการณ์ไม่อยู่ครับ เออเพราะว่ามีตำรวจบางที่นะฮะไปตั้งด่านเป่าเมาแล้วก็เรียกรับผลประโยชน์นะฮะ เออเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ